วอชวอทครับวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง I The Executioner นะครับเราดองเรื่องนี้มาน่าจะสองเดือนแล้วนะครับ I Executioner เนี่ยเข้าฉายใน Netflix นะครับโดยพล็อตเรื่องหลักๆเนี่ยก็คือมันจะมี คนคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าแฮชีนะทำตัวเองเป็นศาลเตี้ยนะครับในการที่แบบจัดการคนร้ายหรือล้างแค้นคนร้ายที่แบบเคยทำร้ายผู้เสียหายหรือแบบคนที่แบบเรียกคนที่ซวยหรือแบบคนที่แบบโดนทำร้ายอย่างนั้นดีกว่านะอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดแบบว่า อ่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งเนาะฆาตกรเนี่ยอาจจะแบบหรือแบบอ่า โจรหรืออะไรอย่างเงี้ยทำร้ายคนคนหนึ่งด้วยวิธีแบบอะไรเงี้ยกับเอาดินสอแทงอย่างเงี้ยไอแฮชีเนี่ยก็จะไปทำแบบเดียวกันกับคนร้ายคนนั้นนะครับซึ่งต่อให้คนร้ายคนนั้นเนี่ยจะออกมาจากคุกแล้วก็ตามนะเขาก็จะตามไปล้างแค้นด้วยวิธีนั้นนะครับซึ่งวิธีการทำของแฮชีเนี่ยทำให้ อ่าหลายคนในเรื่องเนี่ยหรือแบบประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงความสะใจนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของตำรวจอะเขาจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเขาจะรู้สึกว่าเออการที่แบบคุณตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยอย่างเงี้ยอ่ามันจะนำมาซึ่งแบบก็เหมือนว่าคุณก็ไม่ต่างอะไรกับคนร้ายอีกคนนึงอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับโดยภาพยนตร์เนี่ยรับบทไอ้พระเอกเนี่ยก็คือชื่อคุณซอโดชอนนะครับแล้วก็ อาจะมีอีกคนนึงที่แบบเราอะรู้สึกว่าชอบมากเลยก็คืออ่าใครนะอ่า พักซึงฮวานไม่ใช่สิเออใครสักคนหนึ่งที่เป็นตำรวจอ๋อไอจองแฮอินเออที่เขาใช้เรื่องว่าพักซอนอูนะครับจองแฮอินเนี่ยเราเห็นเขามาหลายเรื่องแล้วแล้วทุกครั้งเราจะได้เห็นเขาแต่ในบทที่แบบ เป็นนักเรียนบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ยคือด้วยความที่ว่าหน้าเขาเด็กมากนะครับโดยเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าเป็นเป็น feel แบบแอคชั่นแล้วก็เป็นการสืบฆาตกรรมนะครับฉากรุนแรงเนี่ยไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็มันเหมือนเป็น feel แบบ action comedy นะแต่สำหรับเราเนี่ย แอคชั่นกับการสืบเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องละแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ comedy นะครับเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบสนุกมากๆเลยนะแล้วคือแบบมันไปได้เรื่อยๆนะคือแบบ ไปตลอดเลยอะคือมันเพลินมากๆการสืบอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าบางทีแบบเราคิดว่าการเดาตัวคนร้ายเนี่ยอาจจะง่ายนะแต่ว่าแบบเราเราคิดว่าแบบมันก็มีสับสนกันระหว่างทางบ้างแหละนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าดีมากๆเลยในฉากสู้ต่างๆหรืออะไรอย่างนี้นะครับต้องต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า I Executioner ว่าเป็น หนังที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคือมันไม่ได้มีจุดไหนที่เราชอบหรือไม่ชอบนะครับก็คือ อ่าเหมือนกับว่าเราเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ตัวฆาตกรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่า เหมือนกับเราก็ต้องมาลุ้นกับฝั่งตำรวจอะว่าเออจะแบบจะตามหาคนร้ายได้ไหมอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเราในเรื่องนี้ถ้าเกิดถามเราอะมันก็จะมีส่วนที่ไม่ชอบอยู่บ้างแหละแต่ว่ามันมันเป็นประเด็นจุกจิกที่แบบอาจจะดูไม่สมจริงอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราอะเราว่ามองข้ามไปได้นะมันไม่ได้แย่ไม่ได้แบบดึงให้ตัวเรื่องมัน สุดแบบดีชั่วอะไรกันแบบเละเทะขนาดนั้นนะสำหรับเราเราว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็เรื่องนี้ยังมีการพูดถึงประเด็นของอ่านักข่าวหรือใครที่แบบทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบมีคนที่จะสามารถแบบชี้นำสังคมได้อย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็จะแบบมีประเด็นตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นการสะท้อนสังคมปัจจุบันมากเลยนะว่าช่วงหลังเนี่ยเราอะให้อ่า value กับ influencer ให้คุณค่ากับ influencer นี่อาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับเรื่องนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภทที่ควรดูเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ